ซึ่งก่อนจะไปรับชมเนื้อหากันก็ฝากทุกคนกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe ให้แฟนผีไร้ขนทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อ้นด้วยนะครับ หวัดดีหวัดดี แชร์ให้ด้วย แชร์ให้ด้วยนะทุกคน
And in this season of remembrance amid the tumult, Old Trafford is soon
แชร์ให้ด้วยแชร์ให้ด้วย
with gratitude
เดี๋ยวไปหงุดหงิดเขาเลย
those who have
ไม่โบกมือแฟนๆเขาก็ด่าสิ
immeasurably
มันทำตัวหยิ่งซะแล้วแฟนๆก็จะไม่เอาซะ ถ้าเปล่าๆ โอเคเดี๋ยวเรา รอให้ทางฝั่งของกรรมการนั้นเป่าเริ่มเกมสักหน่อยนะฮะแล้วพี่อ้นก็จะกดเวลาให้มันรันไปนะจ๊ะ เอาซิตี้ของก็เป็นธรรมดาวันนี้เราเน้นรับอยู่แล้วซิตี้มันครองบอลใส่เราอยู่แล้วเดอะบอยเปิดมาช่องนี้เอ้าเฟสสไลด์พลาดแล้วในกรอบเขตโทษในกรอบเขตโทษโว้ มันยังไงโซชาก็ให้เฟสเล่นอยู่แล้วครับมันพักเฟสไว้กลางสัปดาห์เลยอ่ะ ไม่มีทางที่จะไม่ให้เล่นถูกต้องไหม เอ้า ฟรีคิกทางด้านซ้ายครับแมนยูได้ลุคชอจะเป็นคนเปิดลุคชอเปิดมาได้มงโอ้โห เป็นแฮร์รี่แม็กควายครับหูยแม็กควายคนเดียวเลยอ่ะมงออก <laughs> รูปเกมเป็นไงครับก็กลายเป็นว่าจังหวะแรกแมนยูได้ลุ้นก่อนจากฟรีคิกแต่ซิตี้ก็ตามทรงครับ ครองบอลมากกว่าอยู่แล้ว วันบิทโอ้โหแต่โดนบี้ครับโดนบีบบูโน่ เล่นกับวานบิทยกขึ้นหน้ามาแบบนี้ก็เสร็จซิตี้สิครับเอาแล้วเดอะบอยเล่นกับโรดี้ให้เชซุสไปเองออกมาที่คายวอลเกอร์แล้วเปิดมาโอ้ยเกือบโดนอีกค่ะเอ้ย มาใหม่จากคันเซโล เปิด เอ้า โอ้โหเอริกไบยี่กูโอ้ล่างทองอีกแล้วเอริกไบยี่สกัดค่าประตูตัวเอง โอ้โหพี่ยี่กูแจกของแต่หัววันเลย7 นาทีแรกโอ้โห ไบยี่กูยิงอย่างสวยเลยโอ้โหตั้งแต่7 นาทีอีกแล้วเอาอีกแล้วทุกคนแต่หัววันเลยสัตว์เอ้ย เปลี่ยนสกอร์แป๊บขับรถกลับมาเพื่อเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> เพื่อมาเจอทุกคนแน่ โอ้ยไบยี่กู ไอสัตว์ยิงซะสวยเลย แมนยูต้องซ้อมต่อบอลโอ้โหเปอร์เซ็นต์การครองบอลเมื่อกี้ดูไม่ทันแต่ของซิตี้นี่อย่างสูงอ่ะเอางี้ดีกว่าอ่ะตอนนี้เนี่ยแมนยูได้ครองบอลแล้วเฮ้ยกินบูทพลิกได้ให้มาวานบิทครับทางขวาวานบิทคืนมาบูโน่บูโน่ล็อกแล้วดีดออกซ้ายมาให้แม็กควายแม็กควายแม็กควายถึงแม็กทอมแม็กทอมให้พี่โดพี่โดให้พี่โน่พี่โน่ให้ชอชอเปิดมาแล้วโรนัลโดติดเซฟโอ้โห ซ้ำไม่ได้อีกอู้ย โอ้โหโรนัลโดยิงอย่างสวยเลยครับ แมนยูต่อบอลกันครั้งนี้ดีครับแล้วได้จบลุกชอเปิดมาแล้วโรนัลโดโล่งๆยิงติดเซฟแล้วใครเข้าไปกรีนวูดน่าจะเป็นกรีนวูดไปซ้ำอีกทีแต่ว่าจังหวะมันไม่ได้ครับบอลมันใกล้ตัวโอ้ย เอามีโต้ขึ้นมาเหมือนกันได้อยู่ได้อยู่22 นาทีครองบอล 27% โอ้โห โหดร้ายมาก เฮ้ย มีธงไหม ไม่มีโฟเดนหลุดมาโฟเดนทางซ้ายแล้วปาดมาเดอะบอยยิงติดบล็อกอ้าวแล้วเชซุสโอ้โหได้แค่อาปัดได้ไงวะโอ้โหสุดยอด เอี้ย ได้แค่อาปัดได้ไงอ่ะหูไม่งั้น2โอ้ยโฟเดนขึ้นมาปาดมาให้เดอะบอยติดบล็อกแล้วมันไปตั้งให้เชซุสแล้วเชซุสยิงหูได้แค่อาปัดได้ไงอ่ะยัดแค่ไม่งั้น 2-0 นะเรียบร้อยเลยอ่ะ หลวงพี่เดกูแสดงอภินิหารแล้วทุกคน เอ้า ซิตี้เตะมุมสั้นมา จาคันเซโลลองยิงซะหน่อยโอ้โห2เซฟติดๆครับ DKR เอางานชุกเลยมึงช่วงนี้ ผมชอบหน้าพี่ตอน DKR เซฟมากเลยเหรอหน้าพี่เป็นยังไงวะ อยากเห็นมากเลยอะ หน้าพี่อ้นเป็นไงอะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันไม่เห็นหน้าตัวเอง ถึงตรงนี้ก็ยังไม่คิดว่าจะไหลนะ ยังไม่คิดว่าจะไหล ก็ยังป้องกันกันได้นะครับแต่เขามาอีกแล้วอ่ะโฟเดนทางซ้ายโฟเดนเปิดมาแล้วเกือบสกัดเข้าประตูตัวเองอีกลูกหนึ่ง DKR อีกแล้วครับท่านโอ้โห โอ้ย โอ้โห ถ้าวันนี้แมนยูชนะหรือว่าไม่แพ้เนี่ย DKR ควรจะต้องเป็น Man of the Match นะไอ้สัตว์เอ้าแล้วมาอีกแล้วเชซุส โอ้ไม่พักเลยพวกมึงเนี่ยไม่เหนื่อยกันมั้งไงเชซุสยึกยักอยู่เปิดให้เควินเดอบอยแล้วยิงเลยติดเซฟไปแล้วโอ้โห ตายแล้วใครดูมือ DKR ทีบวมหมด โอ้ โหเอาโรนโดถึงขั้นต้องเดินมาตบมือกับ DKR เลยแล้วก็ถามว่ามึงเบื่อไหมวะ <laughs> เอาซิตี้เตะมุมมาอีกแล้ว เอาแถว2เขาเก็บได้อีกแล้วเอายิงสวนมาเอา DKR เซฟอีกแล้วโอ้โห4 3 5เซฟ เอาแมนยูก็ขยันเสียบอล โอ้ยเหนื่อยว่ะ กูเหนื่อยแทน DKR เนี่ย เอาแล้วแบร์นาโดจะแหวก3ไม่ไหวครับแม็กทอมตัดสวย แม็กทอม4จังหวะไล่สัตว์บอลยังไม่ออกเลยเวน แล้วก็ไปเสียบอลเกือบไปดีที่ได้ฟาวโอ้โหครึ่งไปครึ่งมาครึ่งมาครึ่งไปอะไร อุ้ย เป๊ปกาเดโอล่าจะออกมาสั่งลูกทีมอะไรฮะเนี่ยกุนซือกูยังไม่เห็นออกมาสั่งอะไรเลยครับ โอ้ย โถ่เอ้ยเป๊ปเอ้ยนั่งก็ได้เป๊ปเรามันเป็นคนซะอย่างเงี้ยจะมายืนให้มันเมื่อยไปตากฝนไป ทำเป็นเศร้าขอความเห็นใจจากแฟนบอลเงี้ยเหรอเรามัน ไม่ได้เรื่องไงเรามันไปไม่ฉลาดซะแล้วอ่ะเฟสอ่ะเอ้ยเป๊ปอ่ะไปไม่ฉลาดซะแล้วไป act art ซะแล้วนี่ต้อง ดูอีกฝั่งนึงนะลูกอมนี่นั่งอยู่ในร่มอยู่ในซุ้มมานั่งสำรองชิวๆเท่ๆฝนก็ไม่เปียกจะออกไปเปียกฝนทำไมวะทีมมึงก็นำอยู่ ปะโถมึงนี่มึงดูโค้ชทีมตามนี่ไม่ต้องสั่งปล่อยให้ลูกทีมนี่ได้ใช้สมองจินตนาการกันไปเองนะเป็นไง เบรโดซิวาให้มาจากกันเซโล เปิดเอ้า แล้วมึงไม่สกัดบอลกันเล่าปะโถ มึงไปยืนดูกันทำไมวะน้า อะไรอ่ะโอ้โหสงสาร DKR ว่ะเจอกองหลังแบบนี้มึงทำอะไรกันวะลูกนี้เขาเปิดล้นแล้วนะเนี่ยเบรนาโดเปิดมาให้จาคันเซโลเปิดด้วยขวาไม่มีล้ำหน้าแล้วลุกชอแม็กควายก็ไม่ทำอะไรยืนดูบอลอะไรของพวกมึงวะกูถามจริงไม่ขึ้นมงไอ้นี่ก็ปล่อยโอ้โห บอลอยู่ตรงหน้าแท้ๆลุกชอมึงทำอะไรสักอย่างสิวะ อ้าวดูฟรีคิกลูกนี้กันมาดูกันว่ามันจะดีขึ้นไหมเปลี่ยนมาเป็น 4-2-3-1 แล้วเปิดมาลูกนี้โอ้โห เปิดให้เด็กเก็บบอลครับ บูโน่เฟรนันเดส เด็กเก็บบอลเล่นไม่ทันครับ มัวนั่งดูมือถืออยู่ครับโอ้โห แม่ เอ้าลูกนี้เล่นเร็วครับ เล่นเร็วอยู่คนเดียวครับลูกชอไม่บอกเพื่อน อ่ะแมนยูบุกขึ้นมาครับกินบูธลากตัดเข้ามาตรงกลางครับกินบูธแล้วยิงเองลูกนี้โอ้โหเบาเป็นเยี่ยวแมวเลยครับ ยิงโชว์พ่อบุญธรรมข้างสนามครับ เนี่ยครับหลบมา2หลบมา3แตะไป4ยิงถากเสาไปประมาณเมตรกว่าครับ เอ้า ไปแสดงว่าตัวเองลำบากซะแล้วโอเลกุน่าโซชาอยู่ดีเดินออกมาตากฝนแล้วฮูดใส่หัวมีไม่คุมด้วยนะเอาออกผมมันจะได้เปียกไงจะได้ดูน่าสงสารโอ้ยออกมาตากฝนซะแล้วนะกูเดี๋ยวไม่สบายนะไม่สบายนี่ไม่รู้จะเอาใครมาคุมทีมแทนเลยอ่ะ โอ้โหเลกุน่าโซชาครับออกมาแสดงให้เห็นว่าเขาเครียดครับทำหน้าเหมือนคนกำลังจะโดนปลดครับแต่จริงๆแล้วนี่รู้อยู่แก่ใจครับว่ายังไงก็ไม่โดนครับ ครับผมออกมาแสดงให้แฟนบอลไม่ใช่ในสนามเห็นนะให้ทางบ้านได้เห็นครับว่าเขาก็ทุ่มเทเหมือนกันครับเป๊ปกาดิโอล่านี่ตากฝนจนหนังศีรษะนี่เย็นไปหมดแล้วครับไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่าทีมนำ 2-0 จะออกมาตากฝนทำไมครับเป๊ปกาดิโอล่าไปออกลูกเครียดไปออกลูกอะไรซะแล้วไปโชว์เจ้าของทีมซะแล้วว่าเอ้ยผมตั้งใจทำงานนะครับ โอ้ตอนนี้ฟานเดอเบกนี่จากตัวสำรองจากนักเตะเข้าชิงบัลลงดอร์ครับตอนนี้เป็นเด็กเก็บเสื้อให้อเล็กเตเลสไปแล้วครับ หยิบเสื้อให้อเล็กเตเลสเปลี่ยนด้วยครับผม หรือเรียกสั้นๆว่าเป็นเบ้ไปแล้วครับ ซิตี้มึงนะมึงเป็นทีมที่นิสัยไม่ดีกูพูดเลยเมื่อกี้แมนยูได้เตะออกมาจากประตู แล้วมึงไปแย่งเขามาอีกแล้วเนี่ยแล้วบุกเข้ามาอีกแล้วเนี่ย เนี่ยต่อบอลกันใหญ่เลยทีนี้เอาฟิลโฟเดนมาอีกแล้ว แล้วยิงอัดเข้ามา แล้วเฟสทานโทษมึงจ่ายให้พ่อมึงครับเฟส โอ้โหบราโวดอนนี่ฟานเดเบก เป็นภาพหาดูได้ยากครับดอนนี่ฟานเดเบกเปลี่ยนกับเฟสครับ ภาพนี้นี่ทุกคนเนี่ยจะต้องไปย้อนดูเต็มเกมแล้วก็แคปเอาไว้ครับใส่กรอบแขวนผนังในห้องนอนนะโอ้โห แล้วสุดยอดเลยนะครับเปลี่ยนดอนนี่ฟานเดเบกลงมาในช่วง 11 นาทีสุดท้ายครับนี่ฮะถือว่าโอเลกุน่าโซชาทำดีครับเพราะว่าธรรมดานี่เปลี่ยนช่วง 10 นาทีสุดท้ายครับหรือไม่ก็ 3 นาทีสุดท้ายครับ โอ้โหฟานเดเบกบอกกูวอร์มตั้งแต่นาทีที่ 60 ฟานเดเบกได้บอลครับฟานเดเบกได้บอล ฟานเดเบกจ่าย ติดโอ้ยเชซุสไอ้เหี้ยไม่มีน้ำใจเลยมึงอ่ะเอาชิบหายแล้วโดนสวนเดอะบอยให้โฟเดนโฟเดนหลุดมาโฟเดนยิงโอ้โห เกือบ3โอ้ยฟิลโฟเดนครับหลุดมากดด้วยซ้าย DKR ได้แต่มองแล้วถากโอ้โหชนเสา เกือบ3สกอร์มันไม่ได้ขาดนะทุกคนแต่จะบอกว่านัดนี้ก็คนละคลาสเลยอ่ะการต่อบอลของซิตี้การเล่นของซิตี้คือแบบมันคนละคลาสเลยว่ะพี่อ้นว่าพี่อ้นไปดีกว่าว่ะเดี๋ยวไปหลังเกมที่หงผีเซียมปึกด้วยถ้าพรุ่งนี้กลับมาทันไม่ดึกมากเดี๋ยวเรามาคุยหลังเกมกันนะครับพรุ่งนี้พี่อ้นมีภาคฟีฟ่านัดชิงชนะเลิศโอเคเนาะงั้นไปแค่นี้ก่อน ดูจบแล้วเด็กผีก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะ และสำหรับใครที่เพิ่งผ่านมาดูเป็นครั้งแรก อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามแฟนเพจใน Facebook แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ใน YouTube ให้แฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ